สวัสดีครับ พบกับช่อง STST Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ การผจญภัยของผมก็ จะดำเนินต่อไปครับการผจญภัยของผม ข้างหลังของผม creeper ผมจะทำยังไงกับมันดีนะ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ ไปไป โอ้เรือไม่เป็นไร เรือไม่เป็นไร เรือมา จมไปทำไม ลอยขึ้นมา หมึกลงมา วันนี้จะทำหมึกย่างกินกันครับ หมึกย่าง เฮียอะไรวะใครวะ อุ้ยวูฮูฮูฮู ตาย และตอนนี้ก็อยู่ในป่ากงกลางเหมือนเดิมนะครับ นี่นั่นวะ ใช่มันอยู่ที่เดิม ผมจะเดินทางไปที่ใหม่นะครับผมก็ เดินทางไปนะครับไปชนภัยไป จะนั่งเรือเนี่ย เรือมา ไม่เล่นแต่ Roblox Minecraft เล่นไม่เป็นเลยนะ โอเคครับ เราบอกลาที่นี่ก่อน บ๊ายบาย บอกลาที่นี่ก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปครับจากการผจญภัย ผมว่าจะไม่สร้างบ้านหรอกครับผมจะผจญภัยไปเรื่อยๆ ไม้ดำ ไบโอมไม้ดำ โอ้ โอ้ยเฮียอะไรวะ ตาย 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 ให้ตายสิ อ้าวให้ตายก็ตายจริงๆเว้ย โอ้เริ่มต้นใหม่ อ้าว โธ่เอ้ย ผมเจอกล่องโบนัสของผมไว้แล้วครับ อยู่นี่เอง โอเค ก็เอากล่องมาด้วยเลย โอเค โอ้โห น้ำลึกแล้วเนี่ย โอ้ ลึกมากเลย เมื่อกี้ผมเจอชาวบ้าน ซอมบี้ ชาวบ้าน NPC ตีแสดงว่าที่นั่นต้องมีหมู่บ้านแน่นอน ผมก็จะไป ที่นั่นไม่รู้จะผมจะไปถูกหรือไม่นะครับ วันนี้ก็จะมืดแล้วนะครับ บรรยากาศก็ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน นี่ มันเก็บพายเรือเก็บใบบัวครับ มืดมืดมืด โอเคครับ ตอนนี้มันก็ออกมาจากป่ากงกลางเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนว่าผมเจอดาวที่มันถือไทเดนปลานะ เมื่อกี้เนี่ย ก็สู่โลกใหญ่โลกกว้างครับ ผมพายเรือมาไกลมากเลยครับ แล้วผมก็มาเจอเกาะ ผมยังไม่กล้าลงหรอกเพราะว่า มันมืดอยู่นะครับ ผมตายอีกนะครับ โอ้ย โลมา โอเคครับ เหมือนว่าจะเช้าแล้ว แสงแดดก็ส่องแล้วล่ะ ดูรอบๆที่นี่สิ โอ้โห มีแต่หินทั้งนั้นเลย โอ้ สวยงาม ผมจะขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค มันขึ้นมาแล้วนะครับ เจอเจ้าผึ้งน้อย แล้วก็วัว ไก่ อุ้ย ดอกทิวลิป เก็บ แต่ตรงนู้นก็มีเขาอีกครับ โอ้ เขาหิมะ โอ้โห เราขึ้นไปดูก่อนนะครับ ภูเขาน้ำแข็งครับ ทุกคน เฮ้ย ขึ้นไปยังไงวะ ว้าว จีโร่ ว้าว ผมมา <coughs> ถึงแบบไบโอมหิมะแล้วครับ ขุดถ่านสักหน่อยนะ เผื่อได้ใช้ ขอขุดก่อนนะครับ โอ้ย เมื่อกี้มันเจาะขุดน้ำแข็งไปครับ เมื่อกี้เนี่ย น้ำนั่นเลย ไปน้ำเลย โอ้โห ว้าว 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 ช่างเจ๋งเหลือเกิน แค่มันขึ้นมาบนสูง ภูเขาสูงนะครับ ผมก็เจอแพะ นี่ไอ้แพะบ้า ฆ่ามันก็ไม่ได้อะไรหรอก ผมว่าจะหาหมู่บ้านนะ เฮ้ย ผมจะตาย โอเค ผมเข้ามานี่ก่อนนะครับ เพราะว่าข้างนอกอันตรายเหลือเกินนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า โอ้โห เดินทางไม่มันก็อันตรายมากครับ เจอหลายไบโอมมากเลยครับ ก็ไว้คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย รักคนดูทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็ผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย